ครับผมมื้อนี้พามาเปิดราคาควายครับคอกฮ้อยเจมส์ครับ นายฮ้อยที่ฮอตที่สุดครับในช่วงนี้ครับ ผมโอ้สุดหล่อ สุดหล่อขวัญใจแม่ยกครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งควาย นะครับแม่สาวพร้อมผสมแม่นบ่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับฮ้อยเจมส์ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้ได้ของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับ
ของงามครับของงาม
ของงามครับผม
ของงามราคาถูก
ของงามราคาถูกเนี่ยควายตัวนี้นี่ อายุประมาณจักปีครับฮ้อยเจมส์ครับ
มันสามปีกว่าครับ
อ๋อประมาณสามปีกว่า
ครับ
ใส่ขอเบื้องหน้าเพิ่นหนะครับผม โอ
นี่เหรอ้
เขาเปิดดีครับพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งกับบานก็ดีครับ เขาก็ดี อัตลักษณ์ของควายนี่ก็มา ชัดเจนนะครับเพราะว่าสิเป็นตาแต้มนะครับ
แต้มแก้มจ้ำ
ครับผมอ่องคอ
แก้มจ้ำ ของคอ
โอ้เอิกบักพร้าวใหญ่ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวข้าวนี้
ช่วงขาช่วงการยืนนี่ไหล่กว้างดีครับ ช่วงขาช่วงการยืนไหล่กว้างดี นะครับ ผม เบิ้งขวัญเพิ่นครับขวัญขวัญเพิ่นครับ ผม โอ้เบิ้งกับบานเบิ้งเขาเขาเปิดดีแห้งครับโอ้มักน้ำครับฮ้อยเจมส์ครับกล้วยตัวนี้ ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสองบวกลบครับ
ร้อยสามสิบสองบวกลบนะครับพ่อไปพ่อมาความสูงก็ถือว่าเป็นสายพัฒนาเนาะครับ ความสูงถือว่าเป็นสายพัฒนาครับผม เบิ้งผมสิพาเบิ้งตัวย่างอ้อมให้พี่น้องเบิ้งนะครับห้อยครับห้อยเจมส์ครับ นี่ละนายห้อยที่ฮอตที่สุดครับในช่วงนี้ครับ ย่างตลาดผู้สาวแลน้ำก้นเป็นแถบครับ หน้าตาดีใจดีครับต่อรองได้ง่ายพร้อม การยืนการ ย่างกับสง่าครับคุ้ยแม่นี่ครับเล็บเบิ้งเล็บเพิ่น โอ้เล็บดีครับเล็บดีคุ้ยแม่นี่ มาเบิ้งทางท้ายโอ้ท้ายดีครับ ท้ายดีท้ายดีกกหางใหญ่ นะครับ แผ่นหลังกะถือว่ากระดูกเชิงกรานนี่ใหญ่ครับ ทรงลูก ถือว่า มีแนวโน้มที่จะไปในทางที่แบบดีครับ เกษตรกรมีโอกาสจับเงินแสนเงินล้านแน่นอนครับถ้าได้ตัวนี้ไปยืนออก
เหมาะกับสายพัฒนาครับ
แม่นครับเหมาะกับสายพัฒนา
ราคาเกษตรกรครับ
มาเปิดไว้เท่าไหร่ครับฮ้อยเจมส์ครับบอกพี่น้องเพิ่นกันนะฮาลังเทียมีผู้สนใจครับ
เปิดไว้หาสิบเก้าครับหาสิบเก้าคะแนน
โอ้เปิดไว้
ต่อรองได้ครับ
หาสิบเก้าต่อรองเลยนะครับอืม เบิ่ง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 เนื้อตัวเบิ่งแข้งขาครับ เบิ่งหน้าเอิกเพิ่น นะครับ หาสิบเก้าคะแนนนี่ถือว่าบ่แพงครับพี่น้องครับในช่วงนี้ที่ราคาควายกำลังแบบพุ่งกระฉูด ถือว่าเป็นที่นิยมของเกษตรกรมือใหม่ ถือว่าราคานี้นี่เหมาะกับมือใหม่ที่จะนำไปพัฒนาแล้วก็นำไปยืนคอกนะครับผม อืมนี่ครับผม เบอร์โทรนะครับฮ้อยเจมส์ครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากโทรหา
ศูนย์ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามศูนย์ แปดเก้าแปดสองครับ
ครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เดี๋ยวผมจะทิมเบอร์โทรไว้ให้อยู่ตารางอีกเทื่อนึงเนาะเพื่อพี่น้องผู้ใดฟังบ่ทันนะครับผม นี่ครับนี่ครับนี่คือ ควายแม่สาว ซึ่ง ผมมักหน้าตาเพิ่นครับ
ใครอยากได้พ่อใดก็เอาไปใส่เลยได้ครับ
พี่น้อง พร้อมผสมแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
พร้อมผสมครับผู้ใดมักพ่อใดก็อยากพัฒนาสายใดก็ เอาไปใช้ได้นะครับ ราคาก็ ห้าสิบเก้าต่อรองได้อีกต่างหากพี่น้องครับ
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกต่างหาก ถือว่าเป็นราคาที่พอฟัง นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่พอฟัง แล้วก็พอต่อรองกันเนาะ เดี๋ยวฮ้อยเกมก็สุดหล่อนะครับ สุดหล่อแล้วก็คุยง่ายครับทั้งหล่อทั้งเว้าง่ายทั้งใจดีครับผม
โทรมาคุยกันก็ได้ครับ
ครับ
มาจังใดก็
ครับ
คุยบอกกันที่นึงก็ได้ครับ
เออโทรมาสอบถามมาคุยกันได้บ่ซื้อบ่ว่าครับผม
คือว่าว่าเขาได้สอบถามกันก็ได้
เออ ครับบ่ซื้อบ่ว่าครับ ว่าแต่ถามกันเข้ามาก็ดีใจ ว่าแต่มีผู้มักนำก็ดีใจเนาะครับ
ครับผม
อืมเบิ่งใบหูเพิ่นนะครับ เบิ่งขนอยู่หู นะครับ พี่น้อง เบิ่งขนอยู่หูเพิ่น ถือว่าควายแม่นี่จูงพาบ้านนี่บ่อยากอายคนครับ จูงพาบ้านบ่อยากอายไผครับควายแม่นี่ นะครับ ผมถือว่า เป็นตามีไว้เบยืนคอกแล้วก็ราคาก็พอไปพอมา ราคาพอไปพอมาเบิ่งท้ายเพิ่นครับ พุ่นน่ะ รับประกันตำหนิแม่นบ่ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม ถ้าเซิงบ่ติดเดี๋ยวเอิ้นฮ้อยเจมไปเซิงให้ครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ มีหยังฝากพี่น้องบ่ครับฮ้อยเจมส์ครับผม หากเพิ่นติดต่อเข้ามา แล้วก็ สอบถามเข้ามา ครับผู้ใดสนใจ
ก็โทร อ่าใครสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาทางเบอร์ที่ถิ่มให้ได้เลยครับ
ครับ
ราคาก็คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ครับ ผมฮ้อยเจมส์ครับ
เปิดในราคาเกษตรกรครับอยากให้ทุกคนได้
ครับ
มีควายเลี้ยง
อืม
เอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันครับ
อืม นี่คือเฮามีของดีเฮาก็อยากแบ่งปันให้พี่น้อง
แม่นครับ
ในราคาที่เกษตรกรหรือว่ามือใหม่
ครับผม
สามารถจับต้องได้ เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็ต้องเข้าใจว่าราคาควายมันไปไกล
แม่นครับ
ครับ มันไปไกล ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากมีโอกาสจับเงินแสนเงินล้านผมแนะนำตัวนี้ครับ นะครับ ราคาบ่แพงสามารถเอาไปนำไปพัฒนา แล้วก็ในอนาคตพี่น้องอาจสิมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านคือฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นนะครับผม เอามื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะฮ้อยเจมส์เนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็ให้เพิ่นติดต่อเข้ามา
ครับ
แล้วก็มื้อหน้าเฮามีของดีเฮาก็สิเอามาแบ่งปันพี่น้องคือเก่า
คือเก่าครับ
คือเก่าครับผมโอเคครับ มาฐานครับมาฐาน เอาจุงอ้อมให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่ครับผมนี่ครับ ลำโตครับ smooth ดีครับควายแม่นี่ครับผมเขาเปิดนี่แหละแนวผมมักมักหนาเพิ่นครับ โอเค ไปสวัสดีพี่น้องครับบ๊ายบายพ่อ
สวัสดีครับ
เออ